ตอนนี้ความเคลื่อนไหวของก้าวไกลก็ถูกจับตามองอยู่นะคะ หลายๆคนที่เข้ามาชมไลฟ์สดของไทย PBS ตอนนี้กำลังจัดสูตรจัดตั้งรัฐบาลกันอยู่นะคะ
ค่ะ
โดยมีตัวแปรก็คือเพื่อไทยและก้าวไกลค่ะ เอาละค่ะ อย่างที่ก้าวไกลเขาพยายามจะบอกกับคนที่เป็นผู้สนับสนุนว่าเขาจะตัดสินใจอยู่บนความต้องการและผลประโยชน์ของประชาชนนะคะ วันนี้จะแถลงข่าวการประกาศชัยชนะในช่วงเที่ยงค่ะ คุณอัฟนัน อับดุลเลาะห์รายงานสดเข้ามาจากที่ทำการของพรรคค่ะ เชิญค่ะ
การประกาศชัยชนะของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวแรกที่จะเกิดขึ้นในพรรคก้าวไกลสำหรับวันนี้ครับแล้วก็ช่วงบ่ายครับก็จะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคที่น่าสนใจแล้วก็ต้องจับตาก็คือเงื่อนไขการจัดตั้งรัฐบาลรวมถึง MOU ที่จะต้องทำร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยครับ ส่วนที่เห็นด้านหลังตอนนี้นะครับก็คือบรรยากาศสดๆนะครับที่เกิดขึ้นบริเวณ ที่ทำการพรรคก้าวไกลนะครับก็จะเห็นมีกองเชียร์แล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับมาให้กำลังใจแล้วก็มาทยอยติดตามการแถลงข่าวประกาศชัยชนะในเที่ยงวันนี้ แล้วก็รอติดตามการแถลงข่าวของพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลประกาศผ่านทวิตเตอร์ครับว่าจะมีการแถลงข่าวในช่วงเวลา 12 นาฬิกาและจะขึ้นรถแห่ขอบคุณคะแนนเสียงในเวลา 17 นาฬิการอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็บริเวณลานคนเมืองด้วยนะครับเพื่อขอบคุณผู้สนับสนุน นายพิธาระบุว่าพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ระบุว่าเรามีความฝันความหวังแบบเดียวกันและเชื่อเหมือนกันครับว่าประเทศไทยจะดีกว่านี้ได้ สำหรับรายละเอียดใน MOU ก่อนหน้านี้นะครับนายพิธาแถลงข่าวย้ำว่าจะมีการประชุมกันเพื่อกำหนดเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาลและการร่วมรัฐบาล
เพราะฉะนั้นในข้อมูลตรงนี้เราก็จะรวบรวมไว้แล้วก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงเล็กน้อย
โดยจะต้องทำ MOU ขึ้นมาในสิ่งที่สัญญากับประชาชนไว้ครับเพื่อเปิดเผยต่อประชาชน
แล้วถ้าเกิดมันมีมูลขึ้นมา ก็พร้อมที่จะใช้
ซึ่งหลักๆทางนายพิธาก็ย้ำนะครับว่าจะต้องเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้งด้วย โดยเมื่อคืนนี้ครับนายพิธาได้พบกับกองเชียร์ที่มารอลุ้นผลและให้กำลังใจครับ
ใหม่ๆเข้ามา
ช่วงหนึ่งนายพิธาให้สัมภาษณ์ว่าดีใจที่กองเชียร์เรียกตัวเองว่านายก
คอยรับฟังการพูดคุย
แต่ก็เป็นเพียงแค่ตำแหน่งครับเพราะว่าตอนนี้อยากจะรีบเข้าไปทำงานให้กับประชาชน
นครตอนนี้โพลออกมา
ให้สำเร็จตามที่สัญญาไว้และเชื่อว่าจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง
แล้วก็ตัวเลขที่นับเนี่ยก็เป็นหนึ่งสิ่งที่
ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์แน่นอนครับแล้วก็ขอให้ผู้แพ้เคารพกติกาอย่าฝืนมติประชาชนครับ
ในการทำ โพล แต่ว่าในเรื่องของต่างจังหวัดตอนนี้เราก็นำอยู่หลายพื้นที่ในภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
คุณจิรชาตาคุณพรวดีครับอีกประมาณ 40 นาทีนะครับการแถลงข่าวที่ทำการพรรคก้าวไกลสำหรับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ยังต้องจับตากันต่อเนื่องนะครับว่าหลังจากที่มีการแถลงข่าวเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จะมีความเคลื่อนไหวอะไรที่เกิดขึ้นกับที่นี่บ้างครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ